สวัสดิ์ใช้กับการตื่นตอนเช้าราตรีสวัสดิ์
สวัสดีตอนเช้า
แต่ถ้ายังไม่ได้นอนจะอรุณสวัสดิ์หรือราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์
สวัสดีตอนเช้าครับ
เช้าบางครั้งก็กิน
บางที
ก็
จะมีผู้ประกอบการมาจอดรอตั้งแต่ตี 3 ตี 4
ผมเป็นคนไทยตื่นเช้า
สวดมนต์แล้วก็ไป
แกงเขียวหวานส้มหรือว่าแกงเขียวหวาน สวัสดีครับท่านผู้พันไก่แกงเขียวหวานส้ม กินกับข้าวบันทุวัน
วันนี้ต้นแกงเขียวหวานส้ม เขียวหวานส้มต้มเขียวหวานส้มเขียวหวานส้ม
อาหารไทยแกงเขียวหวานแล้วทำไมมันเป็นสีส้มแล้วเรียกแกงส้มไม่ได้เหรอไงแกงเขียวส้มแล้วเป็นได้ไหมแกงเขียวส้มเขียวส้ม
มีคอลลาเจน
ฉันถามผู้ช่วยก็บอกให้เรียกแกงเขียวส้มเขียวส้มแกงเขียวส้มเขียวส้มอย่างไร
อันนี้คือพริก
เขียวส้มมันก็คือแกงเขียวหวานมันเป็นสีส้มบางครั้งแกงสีส้มสีส้มเขาเรียกแกงเผ็ดแกงเผ็ดแกงเผ็ดเฮ้ยแล้วไอ้ที่แกงเผ็ดแกงเผ็ดแล้วมันไม่เผ็ดจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดหรือไม่เผ็ดถ้าเรียกแกงเผ็ดแกงเผ็ดแกงไทยแกงมีเผ็ดหลายอย่างต่อไปก็เรียกแกงเผ็ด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 
แล้วตกลงจะเรียกแกงเขียวหวานหรือแกงเขียวส้มดีเนี่ย
เผ็ดแล้วก็ต้องมีเป็ดย่างแกงเผ็ดแล้วก็ต้องมีเป็ดย่างแล้วถ้าเป็ดมันย่างแล้วมันจะต้มทำไมวะ
ไม่จะมาต้มอีกทำไมวะเรียกว่าแกงเผ็ดเป็ดต้มเป็ดย่างเป็ดนึ่งเป็ดอบเป็ดแกงหรือเปล่า
แล้วก็อันนี้ทัพพี หรือช้อนแกง ช้อนแกงช้อนแกงจ้ะ อยากโดนช้อนแกง
โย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  happy birthday เหนื่อยชิบหาย นอนน้อยไง แต่ไม่ที่หายเหนื่อยเลย อย่างเงี้ยหาย อย่างเงี้ยไม่เหนื่อยแต่ถ้าเกิดว่านิ่งๆ เออ เออ เอออย่างเงี้ยหาย เหนื่อยชิบหาย นอนน้อยไง แต่มีวิธีหายเหนื่อยด้วย
เดี๋ยวอนุมพลังมา ไล่ ดูนั่นสิ
กัปตันกำลังมาเรียกโลก7 วันแล้วเนื่องจากหลุดจากวงโคจร
ก็สีช่าง
ได้กลิ่นขาวๆช่างแอร์ในตำนานนี่คือการล้างใหญ่เราจะล้างมอเตอร์และถอดออกมาประกอบแบบชำนาญเราจะฉีดทุกเม็ดอณูขุมขนไม่ใช่ของ cover ของมันอย่างเรียบร้อยอย่าให้เหลือกลิ่นเหงื่อกลิ่นใครเพราะกลิ่นเหงื่อกลิ่นใครจะไปหมักหมมอยู่ในมอเตอร์และก็กรองอากาศ เราจะฉีดกลิ่นเหงื่อกลิ่นใครออกให้หมดเลย ถามช่างแล้วช่างบอกว่าถ้าเราออกกำลังกายในห้องจะได้กลิ่นเหงื่อกลิ่นใครติดฝังอยู่ในห้องแอร์ ไม่น่าล่ะผมไปโรงแรมได้กลิ่นคาวๆไม่แปลกเลยนะ ผมตู่ช่างแอร์ในตำนาน ถ้าอยากใช้บริการตู่ช่างแอร์ในตำนาน โทรมาได้เลยตลอดเวลาไม่รับเพราะผมเป็นแค่น้ำเรียกขาน จริงๆไม่ได้เป็นช่างแอร์